ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคนดูน้องๆหนูๆที่รักทุกคนกันด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับโจเซฟนะฮะวันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า ถ้วย ที่อยู่ในครัว โดยถ้วยที่อยู่ในครัว น่าจะเป็น volume หนึ่งก็คือน่าจะเป็นตอนที่หนึ่งนะครับผมเกมนี้นะฮะผมเพิ่งเห็นก็คือมันแบบมีคนเล่นแค่หมื่นกว่าคนผมเลยเข้ามาเล่น สรุปว่ามันน่าจะเป็นเกมที่ดี น่าจะมีอะไรซ่อนอยู่แต่ว่าเป็นแค่ตอนที่หนึ่งนะเราจะเล่นตอนที่หนึ่งแล้วก็ตอนที่สอง สาม สี่ทีหลังเพราะว่าตอนนี้มันออกแค่ตอนที่หนึ่งตอนเดียวนะฮะตอนอื่นยังไม่ออกเราเริ่มกันเลยดีกว่ากับถ้วยที่อยู่ในครัวครับ ก็ก่อนที่คุณผู้ชมจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมขอรบกวนคุณผู้ชมทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กำลังใจผมและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดการเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ
If you were to go back,
ถ้าคุณสามารถย้อนกลับไปได้
would you do it again without
คุณจะทำสิ่งนั้นเหมือนเดิมโดยที่ไม่ตั้งคำถามหรือเปล่า
a bowl in
ถ้วยที่อยู่ในครัว เออผมเดินไงอะคลิกไม่ได้เอาเดินงี้เดินต่อขอบได้ไหมไม่ได้ฮะโอเคที่นี่ที่ไหนเอ่ยผมต้องทำอะไรเอ่ยในล็อกมีอะไรไหมล็อกไม่มีตัวละครสีแดงครับเซิร์ฟเต็มห้าสิบคนแต่ผมอยู่เซิร์ฟ V คือเล่นคนเดียว ผมต้องทำอะไรเอ่ย มีอะไรบ้างที่นี่เอ่อมีเออเออผมติด มีชิงช้าฮะ อืม เอา วาร์ปเลยครับ
That was hers.
นั่นแหละเธอ นั่นแหละเป็นที่ของเธอหรือเปล่า
Touch it after what you did.
คุณจะยังไปแตะมันหลังจากสิ่งที่คุณทำลงไปอย่างนั้นเหรอ
In the kitchen.
อ๋อ นั่นแหละเป็นที่ของเธอ คุณยังคงจะกลับไปแตะต้องมันหลังจากเรื่องราวที่คุณไปก่ออย่างนั้นเหรอ ถ้าแปลให้สวยน่าจะประมาณนี้ครับ ต้องทำไง ออกออกจากบ้านได้ไหม ออกไม่ได้ฮะ โอเค เอ่อ โอ้เข้าได้ ตรงนี้ในบ้านไม่มีอะไรฮะ อืม อือฮึอือฮึ เรามีไฟเปิดไม่ได้ อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ นี่ครัวไง ตรงนี้มีมีเก้าอี้ไหนถ้วยอ่ะ เออ นั่นดิ ไม่เห็นถ้วยเลยฮะ มีซิงค์ ปีปีนได้ เออ บะบะออกไม่ได้ผมนึกว่าบะออกได้ โอเค มันไม่มีอะไรจริงๆแล้ว เราไปไหนต่อให้ผมทำอะไร ออกทางหน้าต่างเหรอ หาหน้าต่างออกปะ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้น่าจะหน้าต่างใช่ไหมเอ้ย อันนี้ทำไมมันกว้างจัง ออกได้ไหม หรือมันเป็นหน้าต่างเฉยโอเค ออกไม่ได้ เออ เดี๋ยวเราไปออกตรงนี้ได้ไหม อันนี้น่าอันนี้หน้าต่างหรือประตูวะ น่าจะประตู ใช่ไหม อ๋อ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 ได้ออกได้ ผมนึกออกไม่ได้ เมื่อกี้ผมถูแล้วมันไม่ให้ออก ผมต้องไปไหน เอ๊ะผมต้องไปไหนวะ ทำไมมันโล่งๆตรงเนี้ย นั่นดิ เอ้ย ชิงช้า ชิงช้าอีกแล้วฮะคุณผู้ชม ชิงช้า ชิงช้า ทำอะไรไม่ได้เลย อะไรแดงๆอ่ะ เราแตะชิงช้าไม่ได้ เราแตะอะไรแดงๆได้ไหม เอาโดนดูดไปอีกแล้ว
You Took the last good thing in my life
คุณเอาสิ่งสุดท้ายที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเข้าไปไว้ในป่า
into the woods and slaughtered her to please your inhuman
แล้วคุณก็จัดการสังหารเธอ เพื่อที่เติมเต็มความอมนุษย์
bowl in the kitchen.
โห ความอมนุษย์อันโสมมของคุณ ถ้วยที่อยู่ในครัว อย่าบอกนะ เราเอาเธอเข้าไปในป่า เราจะน่าจะรู้จักคนนี้มาก่อน แล้วสุดท้ายเราก็เติมเต็มสิ่งที่มันเป็นความอมนุษย์คือ inhuman น่ะ แบบชั้นต่ำอ่ะ เออ feel แบบว่าเดรัจฉานน่ะ เราเติมเต็มความเดรัจฉานของเราด้วยการฆ่าเธอฮะ ถ้วยที่อยู่ในครัว เออ ผมไม่กล้าเข้าไปใกล้เลยวะ เอาข้างหลังได้ไหม ไม่ได้ โอ้โอ
She's still alive.
เธอยังคงมีชีวิตอยู่สำหรับผมนะ ผมเอาส่วนที่เหลือของเธอไว้ในนี้แล้ว อยู่ในถ้วยที่อยู่ในครัว แหลกเลย ถึงก็แหลกเลยฮะ เฮ้ยแต่เมาส์ไม่แหลกนะ แต่ตัวเกมแหลกฮะ แหลกมากด้วย เสียงดนตรีมันเป็นเหมือนเสียงหักกระดูกเลยอะ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ เอาเราถูก teleport ไปที่ไหน Delete James saying Delete James บอกว่าเราจะฆ่าคุณ อันนี้น่าจะเป็นอะไรอะ เกม hub เหรอ จุดรวมเกมเหรอ น่าจะจบแค่นี้ใช่ไหมสำหรับอะไรวะนะ Toxic Waste ลากาตา ลากาตาก้า เอ่อ Twilight Box โอเค อ๋อ มี มี มีทา ทาโค้ดอยู่นี่ด้วยเหรอ Desk Job งานหน้าโต๊ะ เออเดี๋ยวผมลองเข้าไปสำรวจเพิ่มอีกสักเกมไหม แต่ว่าที่นี่มันน่ากลัวจังวะ Super Animal Education A bowl in the kitchen นี่ไง ถ้วยที่อยู่ในครัว โอเค ลองเข้าไปดูก่อนในนี้มีอะไรไหม ผมอยากดู Desk Job มากเลย งานนั่งโต๊ะ ประตูสีฟ้าฮะ อ๋อ นี่มันไม่ได้อยู่ในเรื่องเรื่องนู่นนี่นั่น มันเป็นแค่อีกงานหนึ่ง มันเป็นแค่อีกเรื่องราวหนึ่งนั่นเหรอ อันนี้เราสามารถพิมพ์นะพิมพ์นะ งานหน้าโต๊ะอย่างนั้นเหรอ อันนี้อะไรวะนะ คือพอผมกดเข้าไปเมื่อกี้มันก็พาผมมาเกมอื่นนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ตอนนี้เรามาดูหน้าโปรไฟล์เขาดีกว่านะครับ ก็เอ่อกดเข้ามามันเป็นกลุ่มนะครับ ตอนแรกมันเป็นคนเนาะ ทีนี้เขาถูกย้ายเป็นกลุ่มนะฮะ ก็สร้างโดยคนที่ชื่อว่า A bowl in the Kitchen นะครับผม ซึ่งกลุ่มเนี้ยมันชื่อ A bowl in the Kitchen นะฮะ ส่วนคนที่เข้ามาในกลุ่มจะเรียกว่าชนเผ่า ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นชนเผ่านะฮะ ก็จะมีพวกชน เอ่อ มีคนในกลุ่มเป็นชนเผ่านู่นนี่นั่นนะฮะ หมายถึงว่าแบบเป็นยศต่างๆชนเผ่าไง แต่ว่าใหญ่สุดก็คือคนที่ชื่อว่า Bowl in the Kitchen นั่นแหละครับ ถ้วยที่อยู่ในครัว คือตัวละครของคนคนนี้ เขาก็เอาพวกเกมของเขาน่าจะไปลงในมิด ก็คือเป็นแบบไขปริศนานู่นนี่นั่น แล้วก็มีกลุ่มหนึ่งนะฮะ อันนี้เหมือนกัน ซึ่งผมก็รอเล่น Bowl in the Kitchen ของเขาอีก น่าจะเป็นแบบภาคต่อหรือแบบ Volume ทู อะไรทำนองเนี้ย ผมว่าน่าสนใจ ไม่อยากรู้เรื่องราวของเขามากเลยฮะ อ่ะ ผมเห็นว่าคลิปแบบมันสั้นไป ผมเลยจะแถมให้อีกสักเกมหนึ่ง เกมนี้มีชื่อว่า Agoraphobia หรือ Agoraphobia ไม่รู้เหมือนกันว่าอ่านว่าอะไร คุณเนี่ย เอ่อ ถูกสั่งการจากหัวหน้าของคุณนะฮะ ว่าให้มาเช็ค แบบว่าเหมือนเราจะเป็นตำรวจนะฮะ เหมือนว่ามาตรวจ ตรวจแบบตรวจบ้าน เป็นบ้านหลังหนึ่งครับ บ้านหลังเดี่ยว บ้านเดี่ยวแบบว่า เอ่อ อยู่นอกตัวเมืองเลยนะครับ แถวแถวหมู่บ้านของคุณครับ เป็นบ้านแบบอยู่บ้านหลังเดียว คุณก็รู้สึกแปลกๆ เหมือนว่าแบบมีอะไรแปลกๆอยู่รอบๆตัวคุณนะฮะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ว่ามีอะไรที่อยู่ตรงข้ามประตูหน้าของบ้าน อืม หมายถึงว่า in เอ่อ on the other side of the front door ประตูอีกฝั่งหนึ่งของบ้านฮะ จะดีหรือจะไม่ดี ก็เขาจะรอเราเข้าไปพิสูจน์ดูครับ มันจะคืออะไรกัน Agoraphobia เนี่ยคืออะไร ผมจะลองค้นให้ดูนะ Agoraphobia ก็คือเป็นกลุ่มอาการกลัวนะครับ เป็น cluster phobia สถานการณ์หลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นร่วมกัน มีลักษณะร่วมกัน คือหลบออกไปจากตรงนั้นได้ยาก หรือขอความช่วยเหลือเข้ามาถึงได้ยากนะฮะ เช่นกลัวที่ที่มีชุมชนที่มีคนเบียดเสียดกันเยอะ กลัวที่แคบ ห้องไม่มีหน้าต่าง กลัวการนั่งรถตู้ด้านหลัง กลัวเกินเข้าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ขึ้นเครื่องบินนู่นนั่น กลัวนะฮะ กลัว มันจะเป็นการกลัวอธิบายยังไง เป็นโรคกลัวชุมชนอ่ะ เหมือนแบบว่าคนทั้งชุมชนอาจจะกลัวตรงนี้ หรือเราอาจจะกลัวคนทั้งชุมชนอย่างนี้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราต้องลองไปดูฮะ อ่ะ ทำไมเข้ามาได้ Fortunatus คืออะไร คืออะไร World Entertainment Police Station นึกถึงแบบ PlayStation เลย อ๋อ เป็นเกมแนวเนี่ยเหรอ ทำไมมัน มัน อ่า โอเค ค่อยดีขึ้นหน่อยฮะ แต่ว่ามันก็ดูน่ากลัวอยู่นะ ผมว่าเอาขึ้นสักนิดนึงให้แบบแสงเงามันยังพอทำงานไหม ไม่เป็นไรปรับเต็มก็ได้ฮะ ไม่อยากรู้เหมือนกันว่าที่นี่มีอะไร มันก็ดูเหมือนบ้านปกตินะฮะ มีที่เปิดแอร์ด้วย มีนู่นนี่นั่นด้วย นี่คืออะไร ทีวีฮะ มีหน้าต่างด้วยครับ เหมือนเราเข้ามาในบ้านเขาเพื่อ อุ๊ย ตกใจรูปเพิ่งโหลด เอ้ย โทรศัพท์เนี่ย
If you'd like to make a call, please hang up and try again. If you need help, hang up and then dial your operator. Thank you.
อืมถ้าอยากจะโทรก็ต้องโทร เอ่อ วางสายแล้วโทรใหม่แล้วกดอีกรอบได้ไหม
If you'd like to make a call, please hang
โอเคโอเค มันเขาน่าจะโทรหาเรานะฮะ
If you need help, hang up and then dial your operator.
แบบโทรหา ตำรวจหรืออะไรอย่างงี้ป่ะให้เรามาตรวจแล้วเขาก็หายไปเลย ห้องนี้มีอะไรแล้วผม ปิดแสงก่อน อ๋อเป็นอ๋อเป็นเหมือนโต๊ะเล่นหมากรุกฮะตรงนี้ก็มีอะไรไม่รู้เก่าๆ โอเคเปิดใหม่เหมือนเดิม ไหนตรงนี้เป็นบ้านเหมือนเขาจะอยู่กับครอบครัวสี่คนนะครับที่นี่ นี่เปิดได้ไหมเปิดได้ฮะอุ้ยตกใจตุ๊กตาหมีมันจะวิ่งมาเฉาะผมไหมเนี่ย ตรงนี้มีเหมือนเขาคุยอะไรกับใครทิ้งไว้ด้วยครับเออบ้านนี้เป็นรูปครอบครัวสี่อุ้ย แม่งน่ากลัวจัด แม่งน่ากลัวจัด ตู้นี้ไม่โหลดฮะไม่มีอะไร อันนี้อะไรทำไมมันมืดแท้เข้าไม่ได้เหรอ เขาต้องต้องเบาแสงลงก่อนฮะถึงจะเข้าได้ห้องนี้มีอะไรห้องนี้ไม่มีอะไรมันเหมือนห้องห้องครัว ห้องกินข้าวเนี่ยเขาอยู่สี่คนกันจริงด้วย ผมไม่รู้ว่าผมเปิดประตูไหนผมจะโดนอุ้ยตกใจแม่งเปิดเข้าหน้าไอ้นี่ก็มีคอมอีกแล้วฮะ ตรงนี้ปีนได้แต่ว่า ก็ไม่มีอะไรเหมือนจะใช้ไอเออเขาเรียกว่าอะไรนะตู้เป็นที่กั้นห้องฮะเออสมัยก่อนคุณเคยทำกันป่ะคอมเมนต์ไว้ด้วยนะแบบ ที่บ้านแบบว่าใช้พวกมุ้งใช้พวกอะไรเงี้ยเป็นตัวกั้นห้องใช้พวกตัวกั้นฉากใช่ไหม เหมือนจะกั้นห้องมันมีห้องอยู่ในเนี้ย เนี่ยมันมันมีห้องอยู่ตรงเนี้ยน่าจะเป็นห้องเล็กๆป่ะ แต่ทำไมผมเข้าไม่ได้เนี่ยไม่ก็เป็นเป็นตู้เฉยๆอะแต่ผมรู้สึกว่าบ้านไม่น่าจะทำตู้ไว้นะอาจจะเป็นห้องอะไรสักอย่างหนึ่ง เอ๊ะ อะไรอะ เฮ้ยหันหลังมีเสียงด้วย เฮ้ย เดี๋ยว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  นี่ไงกลัวสังคมเลยไม่กล้าเข้าด้วย ออกได้ไหมออกไม่ได้ฮะ โอเคโอเค เนี่ยต้องเผชิญหน้าใช่ไหม เฮ้ย คือมีปืนอยู่ฮะเมื่อกี้เห็นว่าข้างล่างอ่ะมีกระสุนเหมือนจะยิงออกไปแล้วครับแต่ก็ยังไม่ได้ยิงนะเพราะว่าผมรู้สึกหลายลูกยังมีหัวกระสุนอยู่เลย ปิดได้ไหมปิดได้ โอเค เอ่อ การสืบสวนของคุณมาจบที่ตรงนี้ เพราะว่าไม่มีใคร รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ พวกเขากลัวเกินไปกว่าจะเข้าบ้านนี้ ที่อยู่นอกตัวเมือง และพวกเขาก็กลัวบ้านหลังนี้ สรุปคือเราเหมือนโดนล่อซื้อหรือว่าอะไรอย่างนี้ หรือว่าไอชื่อเกมที่มันบอกว่าเป็นโรคกลัวสังคม คือคนรอบหมู่บ้านเราอะกลัวที่จะเข้ามาในบ้านหลังนี้ ก็คือไม่สุดท้ายก็ไม่มีใครมาช่วยเลย ทุกคนในสังคมเนี่ยกลัวกันหมดเลย เราเลยโดนคนเดียว โอ้แม่งน่ากลัวจัดเกมเนี้ยจริงๆนะ ถ้ามันไปได้ต่อกว่าเนี้ยแต่ว่าก็นั่นแหละเป็นเกมสั้นนะฮะ